มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
ครับสวัสดีครับผมป๊อบโชตนพรบวรมหาบุญบารมีหรืออาจารย์ป๊อบพระสีวลีประธานมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญผู้ไกล่เกลี่ยสังกัดกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมวันนี้ได้เดินทางมากราบสักการะหลวงพ่อทองกึงครับกับอาจารย์ต้น
ครับสวัสดีครับ
นะครับ เพื่อที่จะแถลงข่าวร่วมกันจัดงานกิจกรรมบุญ
ครับ
ในการถวายพระสีวลีองค์ที่589แห่งประเทศไทย
89 ใช่ครับ
นะครับในโครงการ789องค์ทั่วไทยแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรี
ครับ
นะครับจึงมีพิธีจัดสมโภชบวงสรวงพร้อมทั้งกิจกรรมบุญในการถวายเป็นพุทธบูชาภาพยนตร์และก็ปฏิบัติบูชา
ครับ
นะครับในวันที่ 27 และ 28 นะครับธันวาคม
ธันวาคม ครับ
2565 นี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆและสื่อมวลชนทั่วประเทศที่ได้รับชมการแถลงข่าวนี้ได้ประชาสัมพันธ์ณวัดเจดีย์หอย
5 ครับ ใช่ครับอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ
อำเภอ ครับ ครับผมครับก็ขอพรจากพระอาจารย์ครับให้เกิดความเป็นสิริมงคลณการนี้ครับ
สาธุ มีความเลื่อมใสศรัทธาเกี่ยวกับพระสีวลี
ครับ ครับผม
เราก็มีความหมายความเคารพนับถือเกี่ยวกับหมายความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้สักการะอยู่ทุกวันนี้
ครับผม ครับ
ฉะนั้นก็หมายความว่าพยายามที่จะส่งข่าวแล้วก็ชี้แจง
ครับ
ให้กับญาติโยมทั้งประเทศมีโอกาสมาร่วมงาน
ครับผม
นะฮะหมายความมาร่วมงานพร้อมเพรียงกัน
ครับผมครับกราบสาธุครับสาธุครับ
สนับสนุนโดย